มาพี่น้อง วันนี้มานั่งรถ ชมบรรยากาศ ชมวิวสวยๆ ท่ามกลางฝนตกพี่น้อง นั่งรถชม เมืองฝรั่งเศส ไม่ได้เอาขากล้องมานำพี่น้องรถเต้น <laughs> ภาพเต้นแน่ได้พี่น้องเด้อ ครับ เอา ถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่ง
Strange time in my life. I took a drive home.
เพิ่นละครับ งามอยู่เด้พี่น้องเด้อ ท่ามกลางฝนตก ภาพไปที่เต้นแน่เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า ใส่ จับมือถือถ่ายเองนะครับเนาะบ่ได้เอาขากล้องมาธุระนะครับเนาะครับเบิ่งแม่น้ำ นะครับ ที่ท่องเที่ยวนักเรือท่องเที่ยวเพิ่นดินแลนอยู่แถวนี้นะครับเนาะครับ บรรยากาศฝรั่งเศสงามๆพี่น้องท่ามกลางฝนตกวันนี้นะครับเด้อ อยากถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะว่าฝรั่งเศสชีวิต บ้านเมืองเพิ่นเป็นจังใดนะครับเนาะนี่ครับ นี่ครับงามๆพี่น้อง
I let you take control.
ครับ
I let you in too close. So baby, just go
ถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ ครับเบิ่งเรือใหญ่พี่น้อง
Now baby, just go ghost.
บรรยากาศพี่น้องเอ้ยชีวิตฝรั่งเศส นะครับ งามๆพี่น้องเอ้ยเพิ่นมา
You called, I let you in for walls.
ชีวิต มื้อนี้อากาศบ่ดีครับอากาศฝนตกนะครับนี่ครับอาทิตย์นี้เป็นน่าจะฝนตกทั้งอาทิตย์แล้วซ้อมเบิ่งนะ พยากรณ์อากาศเพิ่นว่า
Like pure relation. I gave you my attention, but now it's hard to mention.
นั่งรถชมวิวครับ วิวงามพี่น้อง
I don't feel a spark when you say my name.
ภาพที่สั่นแน่เด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยครับ
Meet in the middle with no sense of direction. If it's sun up to sundown, we mess around.
คันหน้าฮ้อนถนนเส้นนี้ของแม่น้ำแซนนี่นะครับเนาะ นักท่องเที่ยวเต็มเลยนะพี่น้องนะถนน ของเส้นน้ำแม่น้ำแซนนะครับ ท่านใดที่อยู่เขตปารีสนี่ก็ที่รู้จักนะครับเนาะแม่น้ำแซนนะครับสถานที่ท่องเที่ยว
I never wanted someone to take control.
ครับใบไม้มันกำลังเปลี่ยนสีเป็นสีทองนะครับนะครับ
I let you
บรรยากาศฝนตกพร้อม
too close,
เท่านั้นพี่น้อง
just go ghost.
นะครับ ที่ถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับนะ
Now baby, just
ครับข้างๆมันก็จะมีแผงขายสมุดนะครับนะ ครับ นะครับเดือน ก็เห็นนะพี่น้อง งามแท้ๆพี่น้องท่ามกลางสายฝน ฝนตกลิ้นหน่อยๆได้บรรยากาศแท้ๆได้พี่น้องเลย คลิปนี้ก็สิบ่มีสาระอะไรหรอกครับแต่ได้เอาบรรยากาศให้พี่น้องนะครับ FC ทั่วโลกนะครับถ้าสามารถก็จะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้นำไปเด้อพี่น้องเด้อเอาบรรยากาศให้ดูดอกครับคลิปนี้นะครับเนาะง่ายๆ คุณล่ะครับเห็นเลี้ยวคุณล่ะครับคุณล่ะ
I let you in too close, too close. I never wanted
เอาบรรยากาศพี่น้องเอาบรรยากาศ
to disappear, disappear, to just get out of here, get out of here.
ใบไม้กำลังเป็นสีทองพี่น้อง ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆพี่น้อง
I let you in too close.
ฝนตก
So baby just go go.
ได้บรรยากาศแท้ๆพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ พาเที่ยว ฝรั่งเศส ภาพที่เต้นเนี่ยนะพี่น้องเด้อเพราะว่า <laughs> นะครับ
Late nights, long flights, stay up, strange times, strange times
ได้บรรยากาศพี่น้องได้บรรยากาศได้หลายที่
Took a drive to clear my mind, and I ended back at your spot for what felt like a millionth time.
นะครับรถไฟลอยฟ้า
Reconnection from separate sections, 'cause we get meet in the middle with no sense of direction. If it's sun up to sundown, we mess around, we're way too involved now.
นะครับ
I never
สถานี นั่งเรือท่องเที่ยวเด้อพี่น้องครับคุณครับ บ้านเมืองเพิ่นงามๆเลยพี่น้องเอ้ย
To just get out of here.
ดอกไม้กำลังเปลี่ยนเป็นสีทอง
Someone to take control. I let you take control. I let you in too
ท่ามกลางฝนตก
So baby, just go ghost. Now baby, just go ghost. Hey, you called out,
ครับ มึงแม่น้ำท่าเรือเพิ่นเด้อพี่น้องพุ่นล่ะ
Kept our secrets hidden, eat it was so forbidden. Kept our secrets
บ้านเมืองเพิ่นครับเอ้ยเจริญรุ่งเรือง สะอาดหูสะอาดตา
Gave you my attention, but now it's hard to mention. I don't feel a spark when you say
ไปเรื่อยๆพี่น้องไปเรื่อยๆพุ่นล่ะครับเรือโอ้ยเรือนักท่องเที่ยวเด้อพี่น้องมื้อนี้อากาศบ่ดี
Sense of direction. If it's sun up to sundown, we mess around. We're way too involved now. I never wanted someone to disappear, to disappear, to just get Out of here. I never wanted someone to take control. I let you take control. I let you in too close, too close. So baby, just go ghost. Ooh. Now, baby, just go ghost. Ooh.
คลิปนี้เป็นคลิปพาเที่ยวแล้วพี่น้องเด้อครับตึก ใกล้ๆตึก มุมกรุงเทพเด้อพี่น้องพุ่น
I never
ฟังเพลงเพราะๆไปด้วย
to disappear,
บรรยากาศครึ้ม
to disappear,
วิวสุดยอดเลยครับเนาะพุ่นน่ะ
to just get out of here.
ครับงามแท้ว่าพี่น้อง
I never wanted someone to take control. I let you take control.
มื้อนี้เอาบรรยากาศพี่น้อง
I let you in too close.
นะครับ พาพี่น้องเอาบรรยากาศนี่ครับแม่น้ำแสนนะครับ
To disappear, to just get out of here.
พาพี่น้องนั่งเอาบรรยากาศพี่น้อง
I never wanna take control. I let you take control. Baby, I know I let you in too close. So baby, just go, go.
ตึกสูงใหญ่
Late nights been a long flight, stayed up. Strange times, strange time in my life. I took a drive home.
โอ้รถคันนี้มาคันใหญ่เลยพี่น้องทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้ง
And I ended back at your spot for what felt like a million times.
เอาบรรยากาศพี่น้องเอาบรรยากาศ
'Cause we get meet in the middle with no sense of direction. If it's sun up to sundown, we mess around. We're way too involved now. I never wanted someone
ครับคลิปนี้พี่ซีกับฝากไว้ที่นี่นะครับนะฝาก
to disappear.
ภาพสวยๆงามๆแค่นี้นะครับเนาะพานั่งรถชมวิวเฉยๆแล้วพี่น้องครับเจอกันคลิปหน้าหรือคลิปต่อไปมักไปลืมฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อพี่น้องเด้อกดติดตามให้นำแน่ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปให้พี่น้องชมนะครับเด้อครับ
So baby, just go ghost.
ก่อนจากกันนะครับ
Now baby, just go.